เอาชาวกุมภ์เขาว่าคุณจะรวยล้นจนชีวิตพลิกผัน จาก ฟ้าสู่ดินจากดินสู่ฟ้าจริงหรือเปล่าคะ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกุมภ์ ซินเซียอยู่อีซินนี้หัวใช้อีแกต่างๆ ตรุษจีนปีนี้ขอให้มีความสุขนะคะเดินทางปลอดภัย กินข้าวให้อร่อย ชาวกุมภ์ เห็นไหมเขาบอกคุณจะรวยล้นฟ้ารวยแล้วจะลืมตัวเปล่า ชาวกุมเนี่ยต้องพูดเรื่องนี้เสมอ เพราะว่าชาวกุมเนี่ยเขามีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนราหูเนี่ย เวลาเขากำเริบเสบสารหรือเวลาเขาลืมเนื้อลืมตัวเนี่ยเขาเล่นใหญ่นะเขาเล่นใหญ่นะดังนั้นต้องเตือนชาวกุมไว้เลยว่า คุณต้องระวังรักษาสัจจะรักษาคำพูด นะสัญญาอะไรกับใครไว้ต้องทำไม่งั้นมันจะมีผลถึงคุณแล้วผลมาเร็วด้วยนะ จะบอกชาวกุมไม่ให้ตรุษจีนปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณอาจจะ ซับซ้อนเรื่องงานนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าคุณเดินทางไกลปัญหาซับซ้อนนี้ก็จะคลี่คลายมันเหมือนย้ายดาวย้ายดวงเนาะ ดาวราหู ที่ ยัง อยู่ในภพไหนเนี่ย ภพสหัชชะอ่าภพสหัชชะราหูสหัชชะเนี่ยนะแล้วก็ราหูอยู่ตำแหน่งที่ดีนั่นเกิดอะไรขึ้นก็หมายความว่าคุณยังได้รับความนิยมชมชอบชื่นชมยินดีจาก ผู้คนในสังคม คนที่คุณไปติดต่อคนรอบข้างต่างๆนานาพวกนี้ ยังไงก็ยัง ให้โอกาสให้โอกาสคุณได้ ได้แก้ตัวไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีคุณคุณจะจะยังมีโอกาสที่จะทำ อะไรได้ ไปอีกยาวๆนะคะ มฤตยูที่ทับพันธุคุณต้องระวัง นะใครที่ทำบ้านนะหรือบ้านนะไปเจอปลวกขึ้นบ้านนะหรือใครที่สร้างบ้านก็อาจจะพบปัญหาที่ไม่คาดคิดช่างอาจจะทิ้งงานหรือไม่ช่างทำงานไม่เรียบร้อยเหมือนอย่างที่คุยกันไว้ นะคะเอ่อไม่เป็นไร มันต้องเจอก็ต้องเจอเราก็แก้ไขกันไปสิ่งหนึ่งที่ ยังยังไม่อยากให้ทำคืออย่าเพิ่งเพิ่มทุนอย่าเพิ่ง ลงทุนเพิ่มนะของเดิม ที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้ดี นะคะอย่าโลภ กลุ่มเนี่ยโลภไม่ได้โลภแล้วเพี้ยนนะถ้าถ้าคาดหวังอะไรมากๆเนี่ยนะมันจะเพี้ยนหมดนะดาวพฤหัสเดินหน้าอย่างแข็งแรง เป็นดาวการเงินของชาวราศีกุมที่มาจากภพลาภะโคตรดีเลยใช้คำพูดนี้ต้องบอกว่าโคตรดีเลยดังนั้นต้องไม่โลภนะจำไว้ ความดีความซื่อสัตย์เท่านั้นจะดำรงให้ชาวราศีกุมเนี่ยรอดปลอดภัยไปจากอุปสรรคต่างๆ ใครก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่รักษาสัจจะชีวิตคุณพังด้วยตัวคุณเองทั้งสิ้นความรักคนโสด เจอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะชาวกุมแต่ไปรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับดวงเสริมกันหรือเปล่าเท่านั้นนะ ดาวศุกร์ นะเจอกับดาวคู่ศัตรูคือดาวเสาร์ในเดือนมกรานี้นั่นแปลว่าไอ้ที่รักๆกันมาดีๆอ่ะก็คุยกันดีๆคุยกันเบาๆคุยกันไม่ต้องแรงมากนะเดือนนี้มันอาจจะ ฉันอยากไปเที่ยวเนี่ยเธออยากไปเที่ยวนั่นเดี๋ยวมันเรื่องเล็กน้อยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป นะคะ ยอมกันได้ก็ยอมกันไปถ้าเขาถ้าถ้าเรารักกันนะนะ เรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยห่วงนะแต่คุณอาจจะเจอโรคแปลกๆที่รักษาไม่หายแต่มันไม่ร้ายแรงเป็นโรคน่ารำคาญนะอาจจะปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่ไตพิการเล็กๆน้อยๆตามอายุขัยไปแล้วแต่คนนะ หลังวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังความยุ่งยากที่เกิดจากความล่าช้าสัญญาต่างๆคุณจะเหนื่อยแต่คุณต้องต่อสู้และผ่านพ้นไปให้ได้ คุณมีดาวเจ็ดที่กำลังจะย้ายมาทับลัคนานะ ถึงแม้ว่าดาวเสาร์อ่ะจะเป็นดาวคู่มิตรของคุณ แล้วก็เป็นดาว ตัวของคุณเองเลยคือเป็นคู่เกษตรเกษตรทับเกษตรอีกแล้วเนี่ยนะ คุณ จะมีโชคก้อนใหญ่ก็จริงอยู่แต่คุณต้องระวังคุณต้องทำบุญเสริมเสริมบารมีนิดนึงด้วยเพราะยังไงก็ตามเสาเขาเป็นบาปเคราะห์แล้วมันมาเบิ้ล นะคะแนะนำให้ ไปทำบุญสร้างโบสถ์วิหารถวายอาหารพระเป็นแกงจืดผักกาดดองไหว้พระนาคปกนะคะไปบูรณะวัดเก่าๆอันนี้จะเสริมดวงทำให้อุปสรรคนานับประการของชาวราศีกุม หมดสิ้นไปเลยเนาะ สิ่งหนึ่งอะ ยังไงก็ตามคำพูดสัจจะสัญญาศีลธรรม สี่อย่างเนี้ยกุมต้องระลึกไว้เสมออย่าปล่อยผ่านแล้วก็อย่าชะล่าใจ อย่าโลภมาก ชีวิตคุณจะร่ำรวยรุ่งเรืองจนคนอิจฉาชีวิตจะพลิก จากดินเป็นฟ้า ซินเซียอยู่อีซินนี้ว่าใช้ยีแกต่างๆ ขอให้มีสุขภาพดีนะคะและเราจะเจอกันในคลิปต่อไปเดือนกุมภาพันธ์คลิปแห่งความรักค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะ